ทานอาหารเช้าค่ะทุกคน อันนี้ก็ กาแฟ ชี อันนี้ก็นม อันนี้ก็เป็นโยเกิร์ต แยม ผลไม้ นี่ก็ขนมปัง นี่ก็มะเขือเทศ แล้วก็แฮมชีสค่ะ แตงกวา ยายเจิมก็จะกินอันนี้แหละค่ะ เพราะว่ายายเจิมชอบผัก ก็จะกินแต่ผักนั่นแหละ เอา บ่เห็นทุกคน แล้วก็เอาแฮมด้วยหนึ่งอัน นี่คืออะไร อันนี้คือ อ๋อ ไข่ต้ม มืดค่ะทุกคน เจิมก็จะเอาขนมปังหนึ่งก้อน ขนมปัง เอ็น อาหารเช้าค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ขนมปัง แฮมชีส แล้วก็โยเกิร์ต แล้วก็นมค่ะ แล้วก็น้ำชาค่ะ มาถ่ายวิวรอบอันโรงแรมให้ทุกคนเบิ่งค่ะ เบิ่งต้นโอ๊กต้นนี้งามงามค่ะทุกคน ได้เจอมาย่ำใดก็ต้องมาถ่ายย่ำนั้นเลยค่ะ เบิ่งดูใบมันโล่ง แต่หากว่าเสียงดังเขาทำงานก่อสร้างค่ะ แน่ก็จะเป็นจังซี่ล่ะค่ะ บริเวณ ไอ้โรงแรมนะคะ แล้วก็จะมีรถบัสมาจอดหม่องนี้ล่ะค่ะ รถบัสมาจอดหม่องนี้ไอ้ เดี๋ยวเจมก็จะขึ้นไปไอ้สนามบินค่ะ นี่ซื้อโรงแรมก็สิเป็นไอ้ ไอ้ซื้ออันนี้ค่ะ อันที่ว่ายายเจิมอันไอ้ถ่ายให้เบิ่งหั่นน่ะ อี อิหยังก็อีเดน ไอเดนโฮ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  hotel แต่ก่อนมันจะเป็นแบบว่าไอ ไออ่าเอ่อเอ่อเอ่อ Connect Hotel บัดนั้นเปลี่ยน นี่มองร้านอาหารก็เป็นจังซี่ค่ะ ร้านอา ร้านไอ้มองไอ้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  มองกินข้าวมองร้านอาหารไอ้ฟูโกเอ่อ breakfast นะคะนู่นมองพักมันก็จะมีสองอัน นี่ฟังทั้งนี้ มันมีสองตึกค่ะ อ่ะมองพูนก็เป็นมองมองโล่งมอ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 ง โอ้ยเจิมคือว่าไอ้บ่ชัดบ่เจอมือนี่ทุกคนมองพุ่นก็จะเป็นมองโล่งมองจอดรถค่ะขอโทษขออภัยเลยค่ะอันที่ว่าจอดรถพุ่นมาถ่ายใกล้ต้นโอ๊กก่อนค่ะ ถ่ายมุมนี้นำค่ะทุกคน พุ่นมุมนี้แล้วก็มองไปทางพุ่น เป็นทางโรงแรมพุ่น เห็นบ่ เห็นนู่นนะคะโรงแรม โอ้ยมาพักโรงแรมก็ได้เห็นเห็ดค่ะทุกคนออกจากป่าก็ยังมาพ้อป่าเนาะเห็ดเด้อค่ะนี่ เอาไทยทุกคนเบิ่งค่ะคิดฮอดเห็ดบ่ค่ะ <laughs> แล้วก็อีหยังอีกนี่อันนี้ก็ต้นนี้ขาวๆงามๆค่ะ นั่นแหมเป็นหน่วยขาวๆน่ะ พระเอกก็ยังนอนอยู่ค่ะทุกคน โอ้ยบ่แม่นนอนเบิ่งทีวีบ่พระเอกมาไปเบิ่งหม่องนี้นำก่อนค่ะ เจอไปถ่ายข้างนอกมาให้ดูแล้วอาหารก็กินแล้ว อันนี้ก็จะเป็นหม่องไอ้ โอ้มีระเบียงพร้อมเปิดออกไปได้ นี่ระเบียงค่ะ โอ้ระเบียงนั่งข้างนอกได้ เห็นไหมคะ อืม น่าอยู่อยู่ค่ะ ก็สะอาดสะอ้านดีอยู่โรงแรมนี่ โอ้พุ่นก็จะเป็นแม่นถนนบ่ นู่นถนนใหญ่พุ่นโอ้มื้อนี้คาดว่าสิมีแดดเด้นี่ วานนี้บ่มีแดด นี่ล่ะค่ะทุกคน โรงแรมก็ถ่ายรอบๆให้ดูแล้วนะคะ ไปยายเจิมสิไปนั่งคุยกับทุกคนก่อนค่ะ เดี๋ยวคลิปลงให้เบิ่งค่ะก่อนสิไปสนามบิน สวัสดีตอนเช้าไอ้ สุผู้สุคนค่ะสวัสดีตอนเช้าที่อยู่โรงแรมมันมันตั้งบ่ได้ค่ะทุกคนยายเจิมถือเอา อันก็พาไปกินอาหารเช้าชมวิว รอโรงแรมแล้วเด้อค่ะเห็นบ่ยายเจิมมื้อนี้เว้าบ่คล่องเลยค่ะทุกคนมันคือจะนอนบ่ค่อยเต็มที่เนาะค่ะเป็นลิ้นเป็นแข็งข้างๆกระต่ายเป็นแข็งๆแหมค่ะทุกคน ก็จะเอาตัดต่อคลิปให้ทุกคนเบิ่งจนได้ก็เลยเป่าไปถ่ายไอ้เพราะว่ามันแจ้งเราก็เลยยายเจิมก็กินข้าวแล้วก็ไปถ่ายรอบๆบริเวณโรงแรมที่พักให้ ทุกคนเบิ่งค่ะ ไอ้ก็ขอบคุณทุกคนหลายๆด้วยค่ะทุกคำอวยพรนั่นล่ะส่งมาให้ยายเจิมกับพระเอกสเตฟานนะคะให้เดินทางปลอดภัยเนาะค่ะยายเจิมก็ดีใจที่มีอันไอ้เพื่อนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้ตลอดมานะคะ ก็จะเอาคลิปลงให้ทุกคนเบิ่งไปบ้านก็ก็จะเอาคลิปลงให้เบิ่งตลอดละค่ะ ลงมันมื้อนี้มีเน็ตเร็วก็ลงสองคลิปสามคลิปแม่ค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนคือเก่าที่เขามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ยายเจมบ่มีมือสวัสดีอันจับอันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณหลายๆ